สวัสดีค่ะ เราจะมาทำพิซซ่านะคะ แป้งเราจะทำด้วยดอกกระหล่ำนะคะ เราจะใช้ดอกกระหล่ำนะคะ เจ็ดร้อยกรัม แล้วก็ฝานนะคะ เอาแต่ตรงดอกๆมันนะคะ แต่ว่าผสม ก้านมันไปด้วยนิดหน่อยได้นะคะ จากนั้นนะคะ เพื่อฝานเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะใส่ชีสลงไป แล้วก็ไข่ไก่ลงไปสองฟองนะคะ แล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็ใส่พริกไทยด้วยกันนะคะ ขยำส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ หลังจากที่เราขยำส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำมันทาที่ถาดอบนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วนะคะ ให้เสมอกันเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็เอาดอกกระหล่ำและชีสที่เราขยำเข้ากันแล้วเนี่ย มาใส่ในถาดค่ะ กดให้แน่นนะคะ เกลี่ยให้ทั่วค่ะ พอเขาทั่วเสร็จแล้วเราก็จะทำการใส่เตาอบนะคะ ด้วยไฟนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ สามสิบ นาทีนะคะ พอเขาเป็นสีน้ำตาลแล้วก็แข็งนะคะ เราก็จะเอาออกมาพักไว้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เตรียมเครื่องเคียงที่เราจะใส่นะคะ หน้าพิซซ่าตามใจชอบเลยนะคะ ว่าเราจะใส่อะไรบ้างนะคะ เมื่อแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ จะเหลืองนะคะ สวยนะคะ ทีนี้เราก็เตรียมหน้านะคะ เอามาโรยเลยค่ะ ของเราเนี่ยซอสมะเขือเทศนะคะ เราจะใช้เป็นกระป๋องนะคะ แต่ว่าเขาจะใส่ออริกาโนมาแล้ว แต่เราจะมาเพิ่มนิดหน่อยนะคะ เราจะไปทำให้แห้งก่อนค่ะ สำหรับซอสพิซซ่านะคะ เราก็จะเอาไปผัดแล้วก็ปรุงใส่เกลือใส่พริกไทยอีกทีนะคะ ใครชอบแบบไหนก็ใส่ตามสบายเลยนะคะ แล้วเราก็เริ่มใส่หน้าพิซซ่าที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ จะใส่อะไรก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ พอเราใส่เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเอาไปใส่เตาอบอีกทีนะคะ การใส่เตาอบนะคะ ครั้งที่สองเนี่ย เราจะใช้เวลาแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะ และเราก็จะเอาออกมานะคะ ก็จะได้หน้าที่สุกพอดีเลยนะคะ จะหอมมากเลยค่ะ เพื่อนๆคะ ถ้าเกิดอยากจะทำนะคะ ลองเอาไปทำได้นะคะ ไม่มีแป้งนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ รับรองอร่อยมากๆเลยค่ะ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องแม่เปล่งล้านวิวด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดในเมนูต่อๆไปหรือคลิปต่อๆไปของเรานะคะ เมื่อใส่หน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะโรยชีสอีกทีนะคะ โรยให้ทั่วเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เอาไปเข้าเตาอบได้เลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ เข้าเตาอบแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ อ้อ ลืมบอกไปนะคะ ไฟแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ พอนะคะ สิบห้า นาทีค่ะ ข้างหน้าเนี่ยนะคะ เราจะโรยต้นหอมหรืออะไรก็ได้ แต่วันนี้เรามีต้นแบะเล้านะคะ เราก็เลยลองโรยๆไป แล้วก็ใส่ ผงพิซซ่าโรยลงไปนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาก็จะน่ากินแบบนี้นะคะ พิซซ่าดอกกระหล่ำนะคะ ไร้แป้งค่ะ ขอให้อร่อยในการกินนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ